ครับ สวัสดีครับ ชรัณ ดาบรันสารคามครับ
ฉะนั้นดาบรันสารคามวันนี้ร้อยสิบห้านะ
ครับ
เมื่อกี้เหยียบตาชั่งเป็นไงมั่ง
ก็มาร้อยสิบสี่จุดแปดครับ
ก็หายไปนิดนึง
ครับ
แล้วเราทีแรกเราชกกับเขานี่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
วันนั้นเราชนะคะแนนเข้ามาที่ไหนที่ราชดำเนินที่ไหน
ที่รังสิตครับ
รังสิตที่นี่นะ
ครับ
วันนี้เจอกับยอดศิลปะอีกรอบนึง
ครับ
เป็นไงมั่งร่างกงร่างกายฟิตซ้อมมากี่วัน
ฟิตซ้อมมาเกือบเดือนครับ
เกือบเดือนใช่ไหม
ครับ
ไม่มีสะดุดนะ
ครับ
รอบนี้ต้องคุมไหมรอบสิบห้ารอบที่แล้วคุมกี่โล
สามสี่โล
รอบนี้ก็เหมือนเดิม
ครับ
น้ำหนักนี่มันตึงไหมของเราตึงไหม
ไม่ครับ สบายสบายครับ
ไม่แต่ว่าจริงๆเราต่ำกว่านี้ได้ไหมร้อยสิบสี่ได้ไหม
ร้อยสิบสองก็ทำได้ครับ
อ๋อร้อยสองยังได้ได้แต่ว่าร้อยสิบสี่นี่คือไม่ต้องคุมมาก
ครับ
ถ้าร้อยสิบสองนี่คุมหลายกิโลแน่
ครับ
แต่ว่าเวทเวทนี้เคยชกเขาแล้วเขามีอะไรบ้างยอดศิลปะที่เห็นเขามีมี
ก็มีศอกครับ
แต่รูปร่างเนื้อตัวว่าชาเราถ่ายรูปเราน่าจะได้ลอยกว่าเขานะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่อะ
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบหกครับ สิบเก้าครับ
ผลงานสามไฟต์ของเราเป็นไงบ้าง
ชนะหนึ่งแพ้สองครับ
ชนะหนึ่งแพ้สองก็ล่าสุดที่กลับมาแจ้งเกิดใช่ไหมหรือไม่ใช่
ล่าสุด แพ้เพชรรัตนาครับ
ที่ไหนวันนั้นไปนะ
อตกครับ
ออกตะกอใช่ไหมอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้ครับคู่รองคู่ที่สอง
ครับเย็นนี้ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายผม
ครับผมยอดศิลปะรถเสือจัดเจ็ดสายพิวครับ
ยอดศิลปะวันนี้เจอกับชรัณคู่ปรับเก่านะ
ครับ
แหมรอบที่แล้วที่เบียดมากนะ
ครับ
ลบนิดเดียวแพ้เลย
ครับ
วันนี้กลับมาใหม่ร้อยสิบห้าปอนด์เมื่อเช้าเกินไม่เท่าไหร่
จุดแปดครับ
จุดแปดตรงนี้ผ่านแล้วนะซ้อมอยู่จ่าเจ็ดกี่กี่กี่วันนะ
ครับ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าวันครับ
ยี่สิบกว่าวันเราเป็นมวยยังไง
เดินโบครับ
เดินบู๊เปิดเกมเตะขาต่อยหน้าต่อยท้องมาเลยนะสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยหกสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบสองครับ
เมื่อเช้าถ่ายรูปนี้ใครลอยกว่าเขาน่าจะลอยกว่าหน่อยไหม
ใช่ครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะคะแนนเพชรน้องฟาร์มเพชรเตอร์มวยไทยครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
แล้วก่อนหน้านั้นอีกสองไฟต์เป็นไง
ชนะราศีสิงห์ซอสิงห์อยู่
ชนะมากี่ไฟต์ติดอะ
สองครับ
สองไฟต์ติดนะเวทนี้โอเควันนี้ไม่มีปัญหา
ครับ
อ่าคุมสักสี่ห้าโลได้ไหม
ได้ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆทีเอา
ประมาณห้าสิบเจ็ดกว่าๆครับ
คนจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ครับผมยอดศิลปะรถเสือจ่าเจ็ดสายพิวครับ สู้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายผม
ครับ